อ่ะสวัสดีครับช่องยายแก้ว Family เอามื้อนี้คือเสียงนี่ว่าซั่น อันยายแก้วเพิ่นฝากช่องนะครับพี่น้องเพิ่นติดธุระ ฝากทายให้ในเด้อว่าซั่นบ่แม่น ทึ่งลมทึ่งฝนพายุแห้งเมื่อวานนี่ บ่แม่นมุนเอเล่หรอบ่สวนยายแก้วว่าซั่นว่าเอาได้พายางเบิ่งครับพี่น้อง สวนของยายแก้วจะเป็นช่วงใดนะครับ อืมต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้เฒ่าเนาะ มุนเอเล่เลยครับ อ่าเบิ่งผักพืชผักเฮาเป็นจะได้เสียหายหลายบ่ครับ หมู่บ้านลมแห้งอีหลีพี่น้องหมู่บ้านนี่ ครับลมคักลมเนี่ย ดีที่ผาดำบ่ไปเนาะเอายายแก้วว่าเบิ่งผักในแนวน่ะมันเป็นจะได้ขายบ่ ทั้งลมทั้งฝนทั้งบังเห็บด้วยเมื่อวานนี่นะครับแต่บังเห็บอาจจะบ่หลายปานใดนะครับ ถ้าบังเห็บหลายบ่ มุนบ่ละแถวนี้นะครับ แต่บังเห็บบ่แห้งปานใดเนาะแต่ว่าลมกับฝนนี่เติบนึงอยู่ นะครับ อ่ะยายแก้วว่าเลาะเบิ่งเห็นในเด้อสวนผัก เป็นจังไดว่าซั่นเด้อ๋อก็ดีๆอยู่เนาะนะครับผักหอมเฮาก็ยังแข็งกีดีอยู่นะครับยังแข็งกีดีอยู่บ่เสียหายไปเลยมะเงาะ มะเงาะมักฮุง ก็ยังยืนต้นคือเก่าอยู่อ่ะบ่มีหยังไปเนาะนะครับ อ่ะนี่เป็นจังบุญอยู่ <laughs> นะครับ ไอ้แก้วว่าเลาะเบิ่งให้แน่ซั่นเป็นจังไดมักม่วงล้นหลายบ่มักม่วงว่าซั่นเด้ โอ้น้ำนมราชสีห์ กับอัน จะได้มา ปนกันเอามีเวลาเนี่ยยายแก้วจังสิมาลกเพิ่นว่า ผักบ่เท่านั้นมีแต่หญ้า นะครับ กวงตุ้งผักกวงตุ้ง ตัดไปกินแน่แล้วล่ะ ตัดส่งแม่ค้านำเนี่ยนะครับ เอาคำมื้อนี้คันผักบ่โอ้โหผักใบซ้ำเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ลมตีลมพัดมาเมื่อวานเนี่ยพุ่นน่ะ นะครับใบผักซ้ำเบิดเลยนะครับ ใบผักซ้ำเบิดเลยมันลมตี แล้วที่โทรบอกแม่ค้าเขามาเอาอยู่ก่อนมันสิ มุนไปกว่านี้เนาะบ่แน่ได้มื้อแรงมันอาจจะทื่นมาอีก พี่น้องโอ้ ว่าบ่เสียหายก็เสียหายอยู่ครับลม เพิ่นน่ะแม่ใบผักซ้ำเบิดเลยพี่น้องนะครับ เห็นบ่ ใบผักซ้ำเบิดเลยนี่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  ว้าย คันมันหมักเห็บหนักกว่านี้แห้งสิมุนกว่านี้ <laughs> อันนี้เทิงลมเทิงฝนเม็ดฝนเม็ดใหญ่นะครับฝนเม็ดใหญ่ลมตีใส่พร้อมบนผัก มุนอีหลีอ่ะขึ้นขึ้นมาให้เบิ่งใบหนึ่ง นี่พี่น้องนี่นี่นี่ สังเกตใบผักแก้วๆนี่ซ้ำเบิดเลยนี่นะครับเจอเม็ดฝนใหญ่ๆเข้าไป มักเห็บเข้าไปเนี่ยใบแตกเลยแต่แตกแล้วด้วยนี่ นะครับโดนมังเห็บโดนฝนนะครับก็เสียหาย สมควรอยู่นะครับ นี่นะ อ่ะอันใดบ่ทันเสียก็สิ เอิดแม่ค้ามาสะดอกบ่เนี่ยก็มันจะมุนไปกว่านี้ อืม แซ่บอยู่ ไปรอเบิ่งอีกมักม่วงเขาเป็นจังไดไปเบิดแล้วบ่ โอ้ผักเสียหายเติบอยู่เลยพี่น้องนะครับ เจอลมเจอฝนตี ลมพัดลมฟาดนะเจอเม็ดฝนหนักๆซ้ำเพื่อนเนาะ แต่หมักม่วงบ่ไป บ่ไปหมักม่วงแต่ว่าผักซ้ำไปเลย ใบซอยใบขาดเบิด แต่มันมาอีกรอบสองจะได้ถิ่มอยู่ ไปจะได้หมักมี่หมักม่วงเขาไปเลาะเบิ่งเนาะ น้ำซาก็ ขยับขึ้นหน่อยนึงในหมู่บ้าน ฝนแห้งเติบพี่น้องนะครับ ทั้งนี่ น้ำมีเครื่องเดียวแต่ว่า เจอฝนตกเข้าไปเกือบเต็ม เอามาคงน้อยนวลน้ำฟงเงียบใส่ยายแก้วเก็บไปต่ำบ่ พี่น้อง เป็นจะได้หมักม่วงเขามันยังยั่งอยู่เนาะ ฝนแห้งลมแห้งอีหลี ละมุด ต้นน้อยใหญ่ๆ จับหมากกูตัวเตี้ยนี่พี่ ถ้าต้นนี้ด้วงกินพี่น้องนะครับจ้างมันเข้าไปมองได้นะครับหาบ่พอเลย ต้องใช้สิเจาะเข้าไปในใส่นะครับในใส่ของลำต้น จบเฮ อ่ะต้นนี้เป็นจะได้นี่ ยังคือเก่าปะ โอ้ยังอยู่ บ่ไป ข้ามหมักทั่วนอนตั้งแต่ข้าวก่อนนะครับข้าวก่อนแต่ข้าวล้มมาแห้ง นะครับไปแล้วข้างทั่วเอาบ่ไปเบิ้งดอกนะครับ ไปหาเลาะเบิ้งผลไม้ลาไม้เฮาลนบ่แต่เก่าขัดฝนตกเนี่ยเฮาสิ ได้หาเก็บบักม่วงเด้ลนบ่นะครับ อ่ะฝากกดติดตามช่องยายแก้ว Family เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เพิ่น ติดธุระนะครับก็เลยฝากให้ ตากล้องเนี่ยมาถ่าย ให้แน่สั่นนะครับอ่ะโอ้ฝนน้ำขึ้นอยู่พี่น้องน้ำขึ้นนะครับ สังเกตน้ำขึ้น แต่มาอีกจักสองรอบเลยบนแน่อาจจะเครื่อง มื้อวานหลายคนก็บอกว่าได้ปลาอยู่ด้วยสั่นปลาบืนมาสั่นเอาที่ท่านบืนย้อนอยู่บ่ อ่ะหมักม่วงกับ ปกติเนาะ นะครับ หมักพร้าว ลมแห้งเมื่อวาน นะพี่น้องสังเกตว่าหินก้อนนั้นแต่เก่ามันสิ อ่ะมันน้ำสิบ่ท่วมมันแต่ว่ามื้อนี้น้ำท่วม แสดงว่าน้ำขึ้นนะนั่นหินนั่น หินก้อนนั้นนะ น้ำขยับขึ้นประมาณจักสิบเซนนี่ละนะ โอ้บางคง ยืนยัดทนทาน หางลิงยายแก้ว ปูขี้ดินเลยเมื่อวานเนี่ย หางกระรอกแดง แม่ตัวบางงอกขึ้นสีไปคนละทิศละทางสิบ่เนี่ย เจอล่มเมื่อวานเนี่ย มีอะไรไปมั่ง กับบ่มีแนวไปเนาะ <laughs> มันเป็นลมแห้งเลยบางหงตัวนี้ก็ ต้านลม อ่ะเพราะเขาเบิ่งคลิปของพ่อใหญ่สาวทุ่งจะเห็นเห็น ต้นไม้ เห็นนั่นสแลมดำตัวนี้นะ พึ่งเวิบพึ่งเวิบอยู่ โอ้ทุบได้ไปเก็บไปกินพี่น้องพริกตัวนี้ ดกอยู่สวยงามอยู่ อ่ะ ภาพรวมก็ถือว่าบ่เสียหายเนาะบ่เสียหายเลยดอกไม้ก็ยังเป็นดอกไม้คือเราอยู่ นะครับดอกไม้ก็ยังงามอยู่นะมันก็มีแต่ ผักกวางตุ้งซ้ำๆนิดหน่อยนะครับ เจอเม็ดฝนเจอ เม็ดบางเห็บเข้าไป นะครับกวางตุ้ง มาทางนี้เสียหายพอนี่ ก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ผักกระเดาใหญ่ซอยบังไว้อยู่ ครับพี่น้องหญ้าเกิดได้เหมือนฝนตกนะครับน้ำไหหน้ามีหญ้าแล้วก็ สามารถเอางัวเอาควายออกล่ามได้แล้วว่าเถอะนะครับ แล้วจะได้ มีเวลาจะเอา ลูกน้องอยู่ในคอกออกมาพ่อให้ได้เล่มจังหน่อย ยืดแข้งยืดขา ครับหญ้าเขียวแล้วน้ำให้หน้าครับน้ำขัง ปูออกหาว่างไข่ได้ไหมออกหาว่างไข่ว่างลูกก็ได้ไหม ซับสาเป็นยังไงต้นซับสาต้นจานเฮาอ่ะ ยืนต้นปกติไม่มีอะไรผิด อ่าบ่มีอะไรเสียหายเนาะนะแต่ก็ขันลมแห้งๆงาซ้ำสาสีขาดไปแต่อันนี้บ่บ่เป็นหยังนะ อืมสังกะสีนี่ปิวมาจากทางไหนน้อยเนาะ อ่ะคงจะเป็นตัวที่มุ่งอยู่เนาะนะปิวตกมา เอ้าพี่น้องแม่ยังนี่ ลิ้นจี่ยายแก้ว สามหน่วยคอละ อ่ะเป็นต้นลิ้นจี่หมากนี่แตก เป็นต้นลิ้นจี่ที่เอามาปลูกนะครับย่างอยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ มาปลูกเลือดพอซ้ำแง่ใส่ซะ นี่ครับซ้ำสา ถือว่าโอเคอยู่ บ่เสียหาย สังกะสีตัวนี้คงจะปิวมาจากหันเนาะ นี่อันนี้ก็ว่านย่านรังสี เอามาปลูกไว้นี่ก่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ของดีหายากนะครับ มีหลายท่านมาอยาก โจมไปเบิดกอเลยก็บ่ให้เนาะเดี๋ยวดับแนว ว่านยานรังสีนะครับ อ่ะภาพรวมก็ถือว่าบ่บ่เสียหายไปได้พี่น้องนะครับ แต่ที่เห็นเห็นก็มีแต่พืชพืชผักผักเข้าละมันซ้ำๆในจังหน่อย บ่อปลาของเขาก็ ปกติเนาะ ไม่เสียหาย ทางยามันจมกระตูบน้อยลงสาเมื่อวาน เพราะว่าไอ้ซุ่มไม้ไผ่นะเอามา ตั้งไว้ซื่อๆนะครับ บ่มีแนวยึดได้เอามาง่อยก้อนอิฐไว้ซื่อๆนะครับ เนี่ย เอามาง่อยก้อนอิฐไว้ซื่อๆพี่น้องนะครับ เกิดมันจมจุ่มลงผลเฮ็ดจังได <laughs> ลมบ่แห้งปานใดเนาะนะครับ เออแน่นแน่นหนักหนักพอสมควรนะครับใส่รถแกมา ซุ้มไม้ไผ่นะครับพอได้ นั่งพักเย็นพักร้อนนะครับชมวิวทิวทัศน์ พอได้มักบรรยากาศไปนี่ก็มานั่งได้เนาะนะครับ อ่ะ สรุปพี่น้องไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายนะครับ พายุฝนเมื่อวานนี่มีผักเข้าซ้ำเล็กๆหน่อยๆเดี๋ยว จะโทรบอกแม่ขายมาตัดเอาซะเพราะท่าน ถามเมื่อคืนมาอีกได้ถิ่มแน่นอนนะ อ่ะคลิปนี้ตอนนี้พี่น้องนะฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับยายแก้ว Family แล้วก็ ขวัญใจชาวทุ่งเนาะนะครับสอง สามีภรรยาแหละซอยกันเฮ็ดคลิปท้ายทันท้ายเดียวไม่เพียให้น้องเบิ้งต่างพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับ อาคลิปนี้ท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ